อ่าฮะ สวัสดีฮะ ก็วันนี้จะมารีวิว iPhone 13 นะฮะ หลังจากที่ใช้มา หนึ่ง เดือนนะฮะ จากผู้ใช้ Android โดยตรงนะฮะ ก็ไม่เคยใช้ iPhone มาก่อนเนาะ มาใช้เครื่องแรกนะฮะ เป็น iPhone 13 ก็ปกติเวลาใช้เครื่อง Android ครับผมก็จะใช้เครื่องที่กลางๆอ่ะประมาณไม่เกินไม่เกิน หมื่นสามพัน อ่ะ ที่เคยใช้มานะ อันนี้ก็เป็น iPhone เครื่องแรกเลย ก็จะไปเทียบกันจริงๆก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็แบบถ้าเทียบตามราคาก็ที่เคยใช้มาอย่างตัวล่าสุด วี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ถ่ายเครื่องที่ถ่ายเนี่ยพอดีว่ารถล้มแล้วกล้องมันแตกฮะ มันก็เลยทำให้เห็นภาพไม่ค่อยชัดนะฮะ ทีนี้งานที่ทำอยู่มันจำเป็นต้องใช้กล้องเยอะด้วยไง ก็อันนั้นก็ประมาณหมื่นเท่าไหร่นะ ไม่เกิน หมื่นสามพัน นะฮะ พอมา iPhone นี่ก็คือ สองหมื่นแปดพัน นะฮะ ราคามันก็ต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นคุณภาพมันก็ต้องต่างกันเยอะอยู่แล้วแหละ คิดว่า ก็ปรับตัวการใช้อะไรการใช้งานนะฮะ ก็ปรับตัวอยู่พักหนึ่งนะ เห็นไหม กล้องมันซูมไม่ได้ มันไม่โฟกัสเลยเนี่ย เนี่ย ก็เลยต้องซื้อเครื่องใหม่นะฮะ ก็ปรับตัวอยู่พักหนึ่งฮะ แต่ว่าพูดถึงว่าความปลอดภัยแล้วมันก็แบบมันดูปลอดภัยกว่านะฮะ แล้วก็ลื่นขึ้นแน่ๆนะ ลองเล่นเกมอะไรก็แบบเปิดภาพสุดได้เลยนะฮะ เนี่ย มันเบลอจังฮะ ก็เปิดภาพสุดได้เลย ลื่น แต่ข้อเสียที่ผมเจอก็คือเครื่องมันร้อนมากนะครับ แบบ เพราะผมเปิด ห้าจี ตลอดด้วยหรือเปล่าแบบ เครื่องมันร้อนเร็ว แล้วก็แบต แบตก็หมดไวนะฮะ ส่วนเท่าที่ลองใช้งานคร่าวๆก็แบบ อืม ยังไงอะ มันก็ มันก็ลื่นกว่าเครื่องที่ผ่านๆมือมาเมื่อก่อนนะ แล้วก็เกมเล่นได้แบบกราฟิกสูงขึ้นนะ แบบไม่กระตุกเลย อืม มีอะไรอีก อันนี้เดือนหนึ่งนะฮะ ที่ใช้มาเดือนหนึ่ง อ่ะ แล้วก็รูป จะเห็นไหมเนี่ย ภาพมันเบลอ รูปก็คือแบบภาพมัน มัน เอา มองไม่เห็นอีก ภาพมันชัดมากนะ แบบสด สดเกิน แต่ว่าไม่มีเลนส์มาโครนะฮะ ถ้าใจเอามาโครก็ต้องเป็นพวกตัวโปร ตัวแม็กอะไรนั่นหรือเปล่า ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็มันก็ดีอ่ะ คิดว่า แต่ว่าก็แพงหน่อย แต่ว่าน่าจะใช้ได้หลายปีมั้ง เพราะว่า Android ที่ผมใช้ก็คือจะใช้ประมาณสักปีสองปีก็จะเปลี่ยนเครื่องใช่ไหม ลองคิดดู อ่ะ สมมุติสองปีเปลี่ยนทีนึงก็สองปีหมื่นสามใช่ไหม อันนี้เห็น iPhone เขาบอกว่าอายุการใช้งานประมาณ ห้าหก ปี ห้าหก ปี อันนี้ สองหมื่นแปดพัน อ่ะ หก ตีเป็นหกปีแล้วกัน สองหมื่นแปดพัน ถ้าเกิดเราใช้ Android หมื่นสามพัน สองปีเปลี่ยนที อ่ะ สี่ปีก็ สองหมื่นหกพัน นะฮะ พอปีที่หกก็ สามหมื่นเก้า นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ยาวนานขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้เป็นสี Midnight นะฮะ กล้องซูมไม่ค่อยชัด ก็คิด คิดไม่ออกแล้ว น่าจะประมาณนี้นะ หนึ่งเดือนหลังใช้มา ก็โอเคอยู่ สำหรับสปง spec ก็คนอื่นเขาก็รีวิวกันไว้หมดแล้วนะฮะ อันนี้จากประสบการณ์การใช้งานจริง เออ แล้วก็เวลาปลดล็อกหน้าจอเนี่ยแบบ ตอนแรกๆคือปรับตัวอยู่พักนึงไอ้แบบจะสแกนหน้าอย่างเงี้ย เหมือนเรา เหมือนเขาให้มอง มองช่วงเนี้ย เนี่ย ช่วงล่างๆเนี่ย ช่วงล่างๆ มันถึงจะปลดล็อกได้นะฮะ ผมชอบไปติดมองข้างบนตลอดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว คิดอะไรไม่ออกแล้ว ก็ประมาณนี้ฮะ iPhone 13 หนึ่ง เดือนจากผู้ใช้ Android มาทั้งชีวิตนะฮะ ก็ลื่นขึ้นเยอะ รูปสวยแบบสด สดเกิน แล้วก็เล่นเกมได้ ลื่นไหลขึ้นนะฮะ กราฟิกเปิดสุดได้เลย แล้วก็แต่ก็แลกมาด้วยที่ว่าเครื่องร้อนเร็วนะฮะ แล้วก็แบตหมดไวนะ ถ้าเปิด ห้าจี นะ ถ้าเปิด สี่จี ไม่รู้อะ ผมไม่เคยเปิด สี่จี เปิด ห้าจี อย่างเดียว ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป